สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เตะฝุ่นชาแนล เຊິ່งมื้อนี้กะอาชีพเก่า อยู่กับห้วยกับຮ່ອງ ມາເລາະເບິ່ງກັບ ແຕ່ພໍดีมื้อนี้ฝนตก ฝนตก ตกช่วงเช้า มันหาแต่เช้าช่วง 8 โมงปลาย เฮาก็เลยออกมาเบิ่งกับ แต่ว่าฝนตกแล้วเฮาออกมาเลย มันฝนแฮง มันเฮ็ดให้น้ำห้วยหลาย ซึ่งเลาะเอายาก เดี๋ยวมาลุ้นว่ามื้อนี้มันสิถืกบ่ ไปลุ้นนำกัน เลาะโคตรยากอะมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกับว่ามันสิถืกบ่ เฮาใส่หั่นเนาะ ไปลุ้นนำกัน เพราะนี่ห้วย คือพอดีฝนมันหาแต่เช้า ยังบ่ทันได้ฮอดชั่วโมงเนาะ เราเข้ามาป่า ฉะนั้นน้ำมันจะยังหลาย น้ำห้วยนี่อย่างน้อยๆ มันต้อง 4 หรือ 5 ชั่วโมงมันค่อยเริ่มแห้ง โอเค กับเฮาถืกเนาะ ได้มาหนึ่งโต เบิ่งสภาพคือจะแม่นหนู เดี๋ยวหมุนไปเบิ่ง โอเค ได้หนู แต่ฝนตกใส่ เปียกหมดเลย หนูมาหนึ่งโต นี่คือสภาพน้ำห้วยของมื้อนี้ มีน้ำเต็มห้วยเลย ฝนตกแบบนี้นอกจากจะเฮ็ดให้น้ำหลายแล้วก็ ยังมีสัตว์อีกอย่างหนึ่งที่มันออกมาช่วงเนี้ย นั่นก็คือตัวทาก <laughs> ซึ่งทากมันจะหลายแฮง คันมื้อใดฝนตกแล้วเฮาเข้าป่าต้องหมั่นได้ใจเบิ่งขาตัวเองตลอด คือสัตว์ทากเกาะจนเต็มเบิด มื้อนี้น้ำมันหลาย เฮาเลาะห้วยตลอดบ่ได้เนาะ ก็ต้องได้ย่างลัด ซึ่งห้วยเวลามันโค้งมันหยังก็จะมีทางให้ลัด จะเป็นทางเที่ยวที่ไทบ้านเขาเจ้าเที่ยวตลอด เฮาก็ต้องได้เที่ยวทางนั้น <laughs> เพราะเลาะห้วยตลอดบ่ได้ น้ำมันหลายแฮง น้ำห้วยจนเต็มห้วยเลย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ เพราะฝนตกใส่แบบนี้ เดี๋ยวเฮาได้มาหนึ่งโตแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปลุ้นอีก ไป เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกหลัง เบิ่งท้องฟ้า ฟ้ามืดครึ้มแล้ว แล้วมีเสียงฟ้าฮ้อง ลุ้นว่ามื้อนี้ฝนสิตกฮำเฮาบ่ แต่เฮาไปเบิ่งกับก่อน เฮาใส่เทิง ได้ย่างขึ้นไป นี่เป็นซากตูบเก่าที่ไทบ้านเขาเจ้ามานอน กับเฮาใส่ ก็โหมัน โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่ง กับลั่น บ่เห็นตัวหยัง โอเค ถืกหนูเนาะ ตัวบ่ใหญ่ปานใด มดกินไปได้ละ เดี๋ยวมาลุ้นอีกหลัง เอาใส่พุ้นเนาะ มันจะต้องได้ปีนขึ้น แล้วมื้อนี้ฝนตก สุดยอดของความมื่น เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งว่าสิถืกบ่ ขี้หินเข้าเกิบ โอเค ปีนขึ้นไป ความมื่น ใส่พุ้นเนาะ ขึ้นไป ขับมาใส่หั่น หม่องมืดๆ เพราะมันมืดแฮง บ่เห็นฮอดกับ เอาขึ้นไปเบิ่งเจาะๆ โอเค กับยังอยู่คือเก่าเนาะ บ่ถืก เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งอีกหลัง ใส่นี่ ขึ้นไป กับบ่เห็นเนาะ แสดงว่ามีลุ้น โอเค ถืกมาหนึ่งโต มดเริ่มจัดการละ ถืกหนูเนาะ ถืกหนูมาหนึ่งโต มื้อนี้อยู่ห้วยก็มืด เฮายามไปได้ 30 ปลายดาง เหลืออีก 17 ดาง แต่เดี๋ยวเฮาจะไปลุ้นเบิ่งอีกนำกัน ว่าสิหมานบ่ ถือว่าบ่มีแดดจักหน่อยเลยมื้อนี้ <laughs> บ่มีแดดออกเลย มีแต่ฟ้ามืดเตรียมฮ้องครึ้งๆ อาจจะฝนอีกบ่จัก แต่ก็หวังว่าเฮาจะกลับไปฮอดเฮือนก่อนเนาะ ค่อยฝน เพราะบ่อยากถืกฝนฮำอยู่ป่า <laughs> ของมันจะเปียก โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นเบิ่งอีกนำกัน ไปอีกห้วยหนึ่งก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งอีกหลังหนึ่งเฮาใส่นี่ สิเป็นจั่งใด เบิ่งนำกัน โอเค ถืกเนาะ โอเค ถืกตัวหนู ถืกหนูตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่เนาะ ฝนฮำเปียกอะ สรุปผลงานของมื้อนี้ ได้มาอยู่สี่โต มื้อนี้ได้ตัวหนูเบิด แต่บ่มีตัวจ้อน สำหรับมื้อนี้ถือว่าหมานเนาะ แต่เดี๋ยวมาหาติดตามมื้อหน้าว่ามันสิได้บ่ เพราะว่ามื้อนี้ฝนเริ่มตกเม็ดละ เราจะต้องได้รีบกลับละ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย